ผมขอท้า คุณ S'TewDilGamerTv และคุณปอนนะครับ
ผมก็กินเนี่ย
เอาแค่นี้แหละครับ ไม่ท้าใครต่อครับ เอาแค่คุณปอนคนเดียวนะครับ
ตายมาแล้ว สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ S'TewDilGamerTv นะครับวันนี้นะผม โดนคุณเซฟท้ามานะครับว่าให้ผมเนี่ย กิน Doi Kham นะครับนะ ก็พอดีช่วงนี้นี่ ไม่สบายเสียงไม่ค่อยมีด้วยนะฮะนะนอนตากพัดลมไว้ นะครับนะก็วันนี้นะเราจะมากิน Doi Kham กันนะครับนะ ก็ เห็นเขาบอกมาว่าทำให้ ไม่หลายๆคนเนี่ยอ้วกมาแล้วนะฮะนะผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมซื้อมาตั้งนานแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้มีโอกาสกินสักทีนะ ก็มาใกล้ใกล้จะมากินวันที่ใกล้จะหมดอายุแล้วนะทุย นะครับก็วันนี้เราจะมากิน Doi Kham กันนะฮะนะก็ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงนะครับใช้มือเดียวเนี่ยแหละแกะ โอเคนะเดี๋ยวแป๊บสักครู่นะ แกะ โอเคนะครับนะผมก็ แกะหลอดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องกินจริงหรือวะเนี่ย โอเคขยับกันเผื่อมีอะไรอยู่ข้างใน โอเคไม่มีอะไรนะโอเคเจาะ จึ๊บ <laughs> ถึงเวลาที่คุณรอคอยฮะ โดนท้ามาก็ต้องกินนะ ผมจะลองกินดูนะนะ ก็ สัมผัสแรก อันนี้มันก็ไม่ได้รสชาติแย่นะก็ดีอร่อยดีนะฮะนะ แต่สัมผัสแรกเนี่ยมันเหมือนตอนแรกมันเหมือนกับ น้ำอะไรวะ <laughs> มันเหมือนกับพวกน้ำไม่แต่สักครู่นะขอลองชิมสักหยดนึง โคตรเปรี้ยวเลย สัมผัสแรกนะเหมือนกับกินน้ำส้มนะฮะนะก็ตอนแรกๆก็มาดีๆแล้วพักหลังนี่มันขึ้นเลยมันปูดขึ้นเลยนะนะ ก็ <laughs> นะก็คงสมใจคุณเซฟเขานะนะ ก็ เขาก็ต้องท้าต่อใช่ไหม นะ ท้าใครดี คิดไม่ออก นะก็จะแป๊บนึง กินก่อนจะท้าใครดี กิน Doi Kham นะเขาเซฟ <laughs> มันระบุมาด้วยนะว่าต้องกินให้หมดนะผมกินไม่หมดหรอกแต่กินหมดนี่ อาหารที่กินเข้าไปเมื่อเช้า แน่นอนนะ ก็คนที่ผมจะท้าต่อไปนะ คือคุณแชมป์นะฮะคุณแชมป์เกมเดอะแชมป์เกมมิ่งนะ ก็มากินด้วยกันนะมันก็มา ผมก็โดนท้ามาเหมือนกันนะผมไม่อยากกินเลยโอเคงั้นผมกินแค่นี้แล้วกันนะ2หยดนะเนี่ยอีกหยดหนึ่งก่อนไปอ่ะ ไปแล้วบาย